วันนี้จะมาแชร์ไอเดียทำเงินกับอสังหาโดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนทำยังไงไปฟังกันค่ะเอาอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนทุกคนวันนี้ในการที่เราจะเข้าไปทำเงินกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนาะเราจะมี2หมวกด้วยกันทุกคนหมวกแรกเนี่ยคือการเป็นนักพัฒนาหรือว่าเป็น developer ทุกคนกับหมวกที่2นะคือการที่เราเข้าไปเป็นนายหน้าแน่นอนค่ะถ้าวันนี้เราจะเริ่มต้นเข้าวงการอสังหาทำเงินกับอสังหาโดยที่ไม่ต้องใช้เงินทุนเราตัดหมวกของนักพัฒนาไปเลยทุกคนเพราะว่านักพัฒนาเนี่ยเป็นไงคะต้องเข้าไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นการทำที่ดินนะหรือว่าการทำอะไรก็ตามแต่ในหมวดอสังหาเนี่ยถ้าเป็นนักพัฒนาเนี่ยเราต้องใช้ทุนอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราตัด choice ที่1ออกไปเลย choice ที่2ทุกคนคือการเป็นนายหน้าถูกไหมคะนายหน้าเนี่ยมันจะมีหลายช่องทางมากเลยในการทำอสังหาในการเป็นนายหน้าอสังหานะทุกคนนะแต่วันนี้เนี่ยในคลิปวิดีโอนี้นะคะที่เราจะมาคุยกันเนี่ยคือการเข้าร่วมเป็นนายหน้าจำนองขายฝากทุกคนทำไมวันนี้ถึงแนะนำนายหน้าจำนองขายฝากเพราะมันมีข้อดีหลักๆเลย2ข้อด้วยกันค่ะ1ใช้เวลาเรียนรู้สั้นทุกคนและ2คือสามารถที่จะจบงานได้เร็วคำว่าเร็วนี่หมายความว่าไงทุกคนมันสามารถจบงานได้เอาบางทีเนี่ยจบในวันเดียวก็มีบางทีจบใน 3-7 วันก็มีทุกคนซึ่งใช้เวลาสั้นมากๆในการที่เราจะทำเงินได้กับอสังหานะทีนี้นายหน้าจำนองขายฝากคืออะไรทุกคนนายหน้าจำนองขายฝากอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆแบบนี้เราคือ matchmaker หรือคนที่ช่วยคนทั้งสองฝั่งที่มีความต้องการนะคะให้มาเจอกันฝั่งหนึ่งเนี่ยมีความต้องการเรื่องของอะไรคนคนนี้เนี่ยอาจจะทำธุรกิจอยู่นะคะแล้วก็ต้องการเงินไปพัฒนาธุรกิจเพิ่มเติมไปหมุนเวียนในธุรกิจเพิ่มเติมนะคะและเขามีโฉนดอยู่ฝั่งนี้ทุกคนคือฝั่งของนักลงทุนนะคะที่ต้องการได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็ความเสี่ยงน้อยที่สุดใช่ไหมคะเราสามารถที่จะนำพาคนสองคนนี้ที่มีความต้องการที่แตกต่างกันคนกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะนำเงินไปพัฒนาธุรกิจเพิ่มคนกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะลงทุนเพื่อได้ผลตอบแทนที่ดีมาเจอกันทุกคนเมื่อเขามาเจอกันเนี่ยแล้วเขาสามารถจบงานกันได้นะคะเราจะได้ผลตอบแทนเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือที่เรียกว่าค่าปากถุงนั่นเองทุกคนคือการที่เราช่วยให้คนทั้งสองฝั่งเนี่ยได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วถ้าเราอยากจะเริ่มต้นในอาชีพนี้เนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างทุกคนเราต้องรู้3อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกคือเรื่องของ mindset ในการทำธุรกิจนี้นะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะเข้าใจว่าอาชีพนี้มันมีข้อดียังไงแล้วมันมีข้อเสียอะไรบ้างแล้ววันนี้เนี่ยนะ mindset ของคนประสบความสำเร็จในอาชีพนี้เขาคิดยังไงกันเขาทำยังไงกันเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินไปถึงปลายทางของความสำเร็จในอาชีพนี้ได้อย่างที่2ทุกคนคือเรื่องของเครื่องมือและการใช้ระบบเครื่องมือและการใช้ระบบสำคัญและจำเป็นต้องมีทุกคนเพราะว่าอะไรที่มันเป็นงานยากๆงานที่มันทำซ้ำๆนะคะเราจะไม่ทำเองแต่เราจะให้ระบบหรือเครื่องมือทำงานแทนเราแทนที่เราจะต้องทำงานหนักทุกอย่างเองคนเดียวเนี่ยเราต้องเรียนรู้การใช้เครื่องมือและการใช้ระบบให้เป็นแล้วมันจะทำให้เราสามารถทำจำนองขายฝากได้ง่ายขึ้นทุกคน3ก็คือเราต้องเรียนรู้เรื่องของการโปรโมทและการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโปรโมทประชาสัมพันธ์ได้เป็นและได้เก่งไม่ว่าอะไรบนโลกใบนี้เราก็สามารถขายได้จริงไหมทุกคนทีนี้นะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะคะในการเป็นนายหน้าจำนองขายฝากนะคะแต่ว่ายังไม่มีความรู้อะไรเลยนะเริ่มต้นจากศูนย์เลยทำไงดีนะคะไม่ต้องกังวลทุกคนให้เริ่มต้นจากการเรียนรู้ก่อนตอนนี้นะคะเรามีคอร์สออนไลน์นะที่ชื่อว่าเทคนิคทำกำไร 3,000 บาทต่อวันกับการเข้าร่วมเป็นพันธมิตร Affiliate นะคะซึ่งในการเป็นนายหน้าจำนองขายฝากเนี่ยก็จะอยู่ใน คอร์สนี้ด้วยนะเป็น1ไอเดียที่อยู่ในคอร์สนี้ในคอร์สนี้นะจะมีครบเลยทั้งเรื่องของการสอน1คือเรื่องของ mindset นะคะ2คือเรื่องของการใช้เครื่องมือและระบบนะคะซึ่งเรามีเครื่องมือและระบบให้นักเรียนของเราเนี่ยสามารถใช้งานฟรีด้วยนะคะเพื่อที่ตัดเรื่องยุ่งยากวุ่นวายออกไปและเรื่องซ้ำๆออกไปให้เราทำแต่เรื่องที่มันสำคัญสำคัญจริงๆเท่านั้นและสามารถสร้างผลลัพธ์ได้3คือในคอร์สนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการโปรโมทประชาสัมพันธ์นะมีเทคนิคการโปรโมทประชาสัมพันธ์อยู่นะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำหรือขายอะไรก็ได้บนโลกใบนี้นะคะมีเทคนิคสอนทำคลิปสั้นอยู่ในคอร์สนี้นะคะราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 1,590 บาททุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยทุกคนเพียงแค่397 บาทเท่านั้นค่ะวันนี้เนี่ยแค่1ไอเดียนะหรือว่า1เทคนิคนะคะในคอร์สที่คุณสามารถหยิบไปใช้ได้นะคะก็ cover หรือว่าครอบคลุมค่าคอร์สเรียบร้อยแล้วถ้าวันนี้เนี่ยคุณเข้าไปเรียนรู้แล้วเนี่ยในเวลา7วันนะคะแล้วคุณเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเลยเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วหรือว่าโอเคก็อาจเป็นความรู้ที่มีอยู่แล้วหรือว่าไม่พึงพอใจอะไรบางอย่างก็ตามในคอร์สนะคะเรายินดีคืนเงินให้คุณ 100% เต็มใน7วันสำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะเข้าเรียนคอร์สนี้นะคะสามารถทักแชทได้เลยค่ะ